ตึงไว้ก่อนได้ไหม
ขุนนางตำหนักตงกง อยู่ในเมืองฉางอาน ยังต้องหลบอีกเหรอ
ถอยไปนะ
เจ้ากล้าสั่งสอนฐานทุ่งหญ้าต่อหน้าธารกำนันในเมืองฉางอานเจ้ากลัวอะไรอยู่เหรอ
ที่แท้เป็นเจ้าเอง เจ้าสะกดรอยตามข้าทำไม
สะกดรอยเจ้าเหรอ เจ้าเป็นคนชนข้าต่างหาก
เจ้าจะเอายังไง
คนตำหนักตงกง ไม่ได้ยอมสวามิภักดิ์เหตุใดยังออกมาได้อย่างเสรี
เกี่ยวอะไรกับเจ้าล่ะ นี่ทำอะไรเนี่ย
มีคนมา ทำหน้าทำตาอะไรของเจ้า ยังกับว่าข้ารังเกียจเจ้าซะอย่างนั้นเลย
นับแต่วันนี้ทหารในสังกัดจะเป็นคนดูแลประตูเมืองเองตรวจสอบคนเข้าเมืองอย่างเข้มงวด
ครับ หากไม่ใช่เพราะเจ้านั่นตอนนี้พวกเราคงออกจากเมืองไปแล้ว
หาวิธีอื่นเถอะ พวกเรากลับกันก่อน
ไป
ตำหนักหงอี้
เผ่าอาซูเลอร์ปลิ้นปล้อนละเมิดคำสัญญาบ่อยครั้งมิอาจตัดสินใจด้วยเหตุผลทั่วไปได้เกรงว่าความเคลื่อนไหวแปลกๆช่วงนี้คงเป็นฝีมือของพวกเขา นี่ก็ดึกแล้ว พวกเจ้ากลับไปเถอะ
พะยะค่ะ
ไทจือ กระหม่อมเอง ยินดีกับไทจือด้วยฝ่าบาทบัญชากระหม่อมให้นำตราลัญจกรของไทจือมามอบให้กับพระองค์พะยะค่ะ
ท่านแม่ตายอย่างอนาถตำหนักตงกงถูกสังหารจนสิ้น เลือดของผู้คนมากมายเช่นนี้ก็เพื่อของแบบนี้เองเหรอ
วางไว้ก่อนเถอะ หากไม่มีเรื่องอื่นแล้ว ก็ออกไปก่อนเถอะ
กระหม่อมทูลลา ถ้าจะมีปัญหาซะแล้ว
ฉางเกอ ออกมาเถอะ
ท่านรู้ว่าข้าอยู่เหรอ
เจ้าปิดบังคนอื่นได้ แต่ปิดบังข้าไม่ได้หรอก ข้าได้ให้พวกเขาบันทึกไว้แล้ว ว่าหยงหนิงจิ้นจู่สิ้นแล้ว
ท่านสังหารคนตำหนักตงกงจนเลือดนองเป็นท้องทาราเหตุใดตอนนี้ถึงยอมปล่อยข้าไป หรือพบมโนธรรมของตนแล้วงั้นเหรอ เลยมอบน้ำใจให้ตามน้ำ อย่างน้อยก็ปลอบประโลมมโนธรรม ของตนที่ถูกบาปกรรมทรมาน หรือว่าเป็นเพราะข้า เป็นแค่หญิงต้อยต่ำที่สูญเสียฐานะจ้วนจู่ไปแล้ว ไม่สามารถคุกคามอะไรท่านได้อีกใช่ไหม
ฉางเก๋อ ฉางเก๋อ เจ้าหยุดเถอะ
ถึงต้องแลกด้วยชีวิต ข้าก็ต้องแก้แค้นให้ท่านแม่ข้า
ฉางเก๋อเจ้าไปซะเถอะ
ไทจือกายผูกอยู่กับแผ่นดินจะยอมเสี่ยงพระองค์ได้ยังไง โจรกบฏวันนี้ต่อให้เจ้ามีปีกก็ยากจะหนีได้
พาตัวหลี่ฉางเกอออกไป
ไปค่ะ
หยุดนะ มีดนั่นเดิมทีเป็นของนาง
ช้าเร็วข้าจะใช้มีดสั้นเล่มนี้สังหารผู้ที่เป็นคนฆ่าชีวิต แม่ของข้า
บังอาจทหารจับโจรกบฏนี่เข้าคุกไปซะ
ช้าก่อน
เฮ้ย
พาหยงหนิงจิ้นจู ไปยังห้องปีก แล้วดูแลอย่างดี
ไทจือท่านกำลังเลี้ยงลูกเสือลูกจระเข้นะพะยะค่ะ
เคอหมิง ข้าเหนื่อยแล้ว เรื่องในวันนี้ ห้ามเผยเรื่องออกไปแม้แต่ครึ่งคำ
พะยะค่ะ หาตัวไป
ไปไป
ฉางเกอ
ฉางเกอ ข้าเล่อเยียนไง
เจ้ามาทำไม ใครให้เจ้ามา
ห้ามให้ฉางเกอรู้เป็นอันขาดว่ากระหม่อมให้ท่านไปเพราะนางจะไม่รับน้ำใจนี้ที่ท่านต้องทำคือจงใจแสดงให้เห็นช่องโหว่ให้นางรู้ข้อมูลเรื่องทางหนีทีไล่จากการที่นางถูกช่วยเปลี่ยนเป็นให้นางเป็นคนหนีไปเองแบบนี้ฉางเกอถึงจะยอมรับมันได้
วันนี้ฝนตก เย็นโดยเฉียบพลัน ข้าเห็นพวกองครักษ์ที่เรือนหลังหนาวจนกลับบ้านไปหมดข้าก็เลยรีบเอาน้ำแกงร้อนๆกับขนมมาให้เจ้าเจ้ารีบกินตอนร้อนๆเถอะ
เจ้าเข้ามาได้ยังไง
ตอนนี้ข้าเป็นจิ้นจูพวกเขาไม่กล้าขวางข้าหรอก
พ่อเจ้าสังหารพ่อข้า เจ้ากลายเป็นจุนจูหยงอันจุนจู
ฉางเกอ ไม่ใช่แบบนี้นะ ข้าไม่ได้อยากเป็นจิ้นจูอะไรเลย
จากห้องนอนเจ้ามาถึงห้องปีกนี้ไม่ต้องผ่านเรือนหลังเลย เจ้ารู้ได้ยังไงว่าเรือนหลังไม่มีองครักษ์ ผู้ใดสอนเจ้า
ฉางเกอฉลาดเป็นกรด หากนางมองเห็นช่องโหว่จินจูก็ไม่ต้องปิดบังอีกต่อไป
ฉางเกอ เจ้ารีบไปเถอะ ประตูเรือนหลังไม่ได้ปิดเอาไว้องครักษ์ก็ถูกล่อไปแล้วไปได้ไกลแค่ไหนเจ้าก็ไปเถอะอย่าได้กลับมาอีก
ข้าจะเชื่อเจ้าได้ยังไง นี่เป็นกับดักของพ่อเจ้าหรือเป็นหลุมพรางของตู้หรูหุยพอถึงตอนนั้นก็จะบอกว่าหยงหนิงจุนจูหนีไปเพราะกลัวความผิดตายด้วยฝูงธนูใช่ไหมล่ะ ใช่หรือไม่
ฉางเกอ เจ้าคิดว่าข้าจะทำร้ายเจ้าได้เหรอ ท่านฝาง ท่านฝางเป็นคนสอนข้า เขาบอกว่าเจ้าเป็นคนดื้อรั้น มีเพียงวิธีนี้ถึงจะช่วยออกไปได้
ฟางเสวียนหลิงเหรอ เจ้ากลับไปบอกฟางเสวียนหลิง เรื่องของข้าข้าหาวิธีเองได้ ไม่ต้องให้เขามาสงสาร ข้าไม่อยากติดค้างน้ำใจเขา
สิ่งที่ทำให้ฉางเกอเลิกกังวลได้คือความสัมพันธ์ตั้งแต่เด็กของพวกท่าน ที่จริงคนที่จะช่วยฉางเกอในครั้งนี้ได้ก็คือท่านเองนั่นแหละ
ฉางเกอ นี่เป็นยันคุ้มภัยอันใหม่ที่ข้าขอมาให้เจ้า เจ้าพกมันติดตัวเอาไว้นะ จะต้องปลอดภัยแน่นอน
ยันคุ้มภัยเหรอ จนฉินอองของพวกเจ้าฆ่าล้างตำหนักตรงกงของพวกเราไม่เหลือ พ่อของเจ้าสังหารแม่ข้าและพ่อข้า เจ้าอยากให้ข้าปลอดภัยเหรอ
ขอโทษด้วยฉางเกอข้าไม่รู้ ข้าขอโทษ
ยงอันจุนจู นับแต่บัดนี้ พวกเราเป็นศัตรูกัน ไม่อาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกัน
ฉางเกอ พวกเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ตั้งแต่เด็กจนโตนะ ฉางเกอ
พี่น้องเหรอ ข้าจะเป็นพี่น้องกับลูกสาวของคนที่ฆ่าพ่อข้าได้ยังไง ข้าจะนับถึงสาม เจ้ารีบไปซะ มิเช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไร้น้ำใจ 3 2 1
ฉางเกอ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะไล่ข้าไปจริงๆหากเจ้าฆ่าข้า แล้วจะขจัดความแค้นที่เจ้ามีต่อท่านพ่อได้ และเย็นก็ไม่เสียดาย ฉางเกอ
เย่เยียน ขอโทษด้วย
จิ้นจือทำไมท่านถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะหรือว่าแผนของท่านฝางจะไม่ได้ผล ฮะ